สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของแหวนแหวนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาชมไอเดียดีๆนะคะ ปลูกผักหนึ่งครั้งเราสามารถเก็บกินได้ หลายรุ่นนะคะ เราก็จะมาชมแหวนก็จะพาทุกคนมาชมนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแหวนก็จะให้ทุกคนดูผักสลัดแปลงนี้ก่อนนะคะ ผักสลัดแปลงนี้แหวนลงไปแหวนเคยลงคลิปวิดีโอไปเมื่อไม่5วันก็จะประมาณ6วันนี่แหละนะคะ แหวนเคยลงไปครั้งหนึ่ง วันที่แหวนลงนะคะ ผักจะยังไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ช่วงนี้พอผ่านไป หลายวันนะคะ ผักก็จะเริ่มสวยแล้วนะคะ ที่แหวนเคยลงวิดีโอไปให้ชมนะคะ ผักของเราเจออากาศหนาวนะคะ ลมหนาวลมเย็นมานะคะทำให้สวยเร็วนะคะแหวนเคยลงวิดีโอการปลูกไปเมื่อหลายวันแล้วนะคะ มาอัปเดตให้ชมนะคะ ช่วงนี้กำลังสวยเลยค่ะ ส่วนวันนี้แหวนจะมา แนะนำวิธีการปลูกผักนะคะ ปลูกยังไงให้เก็บได้หลายๆรุ่นนะคะ ให้เก็บกินได้ตลอด หนึ่งครั้งหนึ่ง แหวนจะใช้ ยางรถมอเตอร์ไซค์เก่านะคะ ที่แหวนไปขอจากยางร้านซ่อม รถนะคะ แหวนก็จะขอเข้ามาแล้วก็ตัดทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ปลูกผักนะคะ ที่แหวนอธิบายให้ฟังว่า ปลูกหนึ่งครั้งสามารถเก็บกินได้ตลอดได้กินได้ยาวนานนี้ แหวนก็จะให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัก กวางตุ้งฮ่องเต้ที่แหวนตัดไปเมื่อกี้นะคะ นี่ แหวนก็จะตัดกินไปเรื่อยๆนะคะ พอเราปลูก ครั้งแรกที่แหวนปลูกนะคะแหวนก็จะปลูก กวางตุ้งฮ่องเต้แบบนี้นะคะ หนึ่งยางรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งกระบะหนึ่งกระถางนะคะ แหวนก็จะปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้ คือขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองคือแหวนจะปลูกต้นมะเขือเทศ แซมไปกับกวางตุ้งฮ่องเต้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ รุ่นแรกของเราออก เราก็จะมีรุ่นที่สองนะคะ คือมะเขือเทศ พอตัดกวางตุ้งฮ่องเต้เสร็จแปลงมันก็จะว่างแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะว่างแล้วก็ไม่มีผักอะไรเลย แหวนก็จะ เอาผักสลัด มาลงต่อเป็นรุ่นที่สามนะคะ ผักสวยมากเลยนะคะ แหวนใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว หลังจากที่เราตัดกวางตุ้งฮ่องเต้รุ่นแรกเสร็จนะคะ ดินก็จะ พอเราถอนดินก็จะร่วนนะคะ ดินที่แหวนใช้นะคะแหวนก็จะใช้ ขี้วัว เศษฟางแล้วก็ดินผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ดินของเราก็จะร่วน ไม่แข็งนะคะ พอเราตัดกวางตุ้งฮ่องเต้รุ่นแรกเสร็จเราก็จะมีต้นมะเขือเทศรุ่นที่สองนะคะ มะเขือเทศรุ่นที่สองในหนึ่งกระถางที่เรามีนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้กว่าต้นมะเขือเทศจะได้เก็บผลผลิตนะคะ ดินข้างๆของเราก็จะว่างแหวนก็จะใช้ ผักสลัดนะคะแซมปลูกแซม แต่ถ้าใครไม่มีผักสลัดนะคะ ก็สามารถ ปลูกผักชนิดอื่นแซมไปก็ได้นะคะ เป็นหอมก็ได้ผักชีก็ได้นะคะ แต่แหวนมีกล้าผักสลัดนะคะแหวนก็จะใช้กล้าผักสลัด เอามาปลูกแซมนะคะ นี่ รากสมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่าเราปลูกในกระถางในกระบะ ตัดกวางตุ้งฮ่องเต้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอา กล้าผักสลัดมาปลูกแซมนะคะ นี่ แหวนก็จะใช้ปลายนิ้วนะคะ เจาะดินเข้าไป แล้วก็เอากล้าผักสลัดปลูก ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะคะ นี่ วิธีการง่ายๆนะคะ หนึ่งกระบะหนึ่งกระถางเราสามารถปลูกพืชหมุนเวียนได้นะคะ ไม่เต็มนะคะ เราก็จะใส่ผักสลัด ดินก็จะอ่อนนะคะ ใช้แค่ปลายนิ้วเจาะเข้าไปก็สามารถเจาะได้แล้ว นี่ แหวนก็จะให้ชมนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ส่วนแปลงนี้แหวนก็จะทยอยตัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราหิวเราก็มาตัด พอเราตัดผักเสร็จเราก็เอาผักอย่างอื่นมาปลูกแซมนะคะ ในหนึ่งกระถางเราก็จะมีทั้งกวางตุ้งฮ่องเต้มีมะเขือเทศ แบบใดแบบหนึ่งที่เก็บกินไปแล้วเราก็จะเอาอย่างอื่นมาปลูกทดแทนนะคะ นี่ แหวนก็จะปลูกยาวไปนู่นนะคะ แหวนจะให้ชมนะคะ สาเหตุที่เราทำ เชือกขึงเชือกแบบนี้นะคะ กับไม้ เพื่อที่จะให้ต้นมะเขือเทศนะคะเขาได้ เลื้อยขึ้นไปนะคะ เพราะว่า ถ้า แหวนไม่ผูกแบบนี้ เวลามะเขือเทศต้นโตนะคะเขาก็จะ เลื้อยตามดินทำให้ผลของเขาเน่านะคะ แต่ถ้าเราให้เขาขึ้นไปบนเชือกทำแบบนี้ให้เขาแล้วก็มัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ผลเขาก็จะ ไม่เน่าไม่อะไร แหวนก็จะให้ชมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการทิ้งดิน หรือว่าเสียเวลาในการปลูก ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาผักสลัดแบบนี้มาปลูกแซมนะคะ เราก็จะมีแค่ต้นมะเขือเทศ แค่นี้ แล้วก็แค่นี้ในหนึ่งกระถาง ส่วนดินข้างๆ เราก็จะไม่มีอะไรเลย ก็เท่ากับว่าเรารดน้ำทิ้งนะคะ แต่อันนี้แหวนก็จะเอาผักสลัดมาปลูกแซมนะคะ ข้างๆมะเขือเทศ กว่าเราจะได้กินมะเขือเทศ มันก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะคะ 2-3 เดือน ผักสลัดของเราก็จะได้ตัดกินก่อน รดน้ำมะเขือเทศ1ครั้งเราก็จะสามารถรดน้ำผักสลัดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการปลูกแหวนก็จะปลูกแซมไปแบบนี้ทุกกระถางนะคะสำหรับไอเดียดีๆแบบนี้นะคะ ใครอยากเอาไปใช้นะคะแหวนก็ใช้ตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะแหวนตัดผักไปเมื่อกี้นะคะ นี่เจอหนอนตัวใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ในแปลงผักของเรา มากินผักนะคะ อ้วนมาก